สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปงฉัตรจุไทยรัตน์ ครูประจำชั้นห้องเรียนเตรียมความพร้อม ห้า วันนี้ได้จัดทำสื่อการเรียนการสอนแบบมัลติมีเดียขึ้น โดยชื่อสื่อคือคลิปวิดีโอการสอนสวมและถอดถุงเท้านักเรียนค่ะ โดยอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็คือถุงเท้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนสำหรับสื่อคลิปวิดีโอการสอนชิ้นนี้นะคะ ประโยชน์คือช่วยพัฒนาทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงการประสานกันของร่างกายนะคะ ก็คือมือ เท้า และสายตานั่นเองค่ะค่ะ ดิฉันนะคะก็ขอจบการนำเสนอสื่อการเรียนการสอนมัลติมีเดียไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ